ไง
สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับสู่พี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะซ้อเขียวมามื้อนี้ก็มาพบปะกับพี่น้องเหมือนเดิมนะคะ เรื่องเล่าเก่าๆเดิมๆนะคะ ในตัวเลขแนวทางของเซียนศรีสะเกษนะคะ ในหวยฮานอยนะคะ วันนี้มาทีหลังเพื่อนส่งท้ายเลยนะคะ พี่น้องสำหรับหวยฮานอยเนาะ ค่ะ หวยฮานอยนะคะ ของเซียนศรีสะเกษหยุดไปหลายวันนะคะ มารอบนี้เท่ากับว่ามาเปิดตัวรอบแรกอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้อง จะแตกหรือจะพังเรายังไม่รู้นะคะ แต่ที่แน่ๆเลขหลักของอาจารย์มาแต่ละครั้งไม่เคยพลาดนะคะ พี่น้อง นะคะ เราต้องมาดูกันงวดนี้เป็นงวดแรกเปิดตัวอีกรอบนะคะ หลังจากเงียบไปหลายวันเนาะเราไม่ได้ต่อเนื่องกันนะคะ พี่น้องมันก็กลายเป็นตัวเลขที่ว่า จับจุดว่าถือค่ะพี่น้องนะคะ แต่คนที่เคยเล่นก็อาจจะรู้อยู่นะคะ ว่าหวยอาจารย์เป็นยังไงนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ ไว้วางใจได้เลยนะคะ ไม่ไม่ผิดหวังกับการรอคอยแน่นอนนะคะสำหรับหวยฮานอยอ่าเซียนศรีสะเกษนะคะอ่าน้องพุทโธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม เอาหล่อๆเอาหล่อๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำหล่อๆค่ะพี่น้องค่ะสำหรับหวยฮานอยอาจารย์ต้อยคิดว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ต้องสมกับการรอคอยแน่นอนนะคะ ไม่ วันนี้เราก็สิ้นสุดกับการรอคอยตัวเลขแล้วนะคะ คนที่รอก็รออยู่หลายมือหลายเว้นอาจารย์ก็บ่ส่งมาเนาะ ต้องรอให้ พี่น้องถามหาสักก่อนอาจารย์ก็ได้โอ้ยซ้อเขียวก็ทาอยู่นะคะ ไม่รู้อาจารย์เป็นอะไร ใครทักมาใครโทรมาซ้อเขียวก็บอกว่า อาจารย์ ติดงานติดธุระค่ะ พี่น้องค่ะยุ่งยากหลายจนบ่มีเวลาส่งหอดเลขให้ซ้อเขียวค่ะ พี่น้อง เออ ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์คิดยังไงนะคะ พี่น้อง ช่วงเลขว่าเขาอะนะสอบว่าอาจารย์ก็เลยต้องพักไปจังซี่นะพี่น้องเออช่วงมันหลุดมันหลุดก็ต้องปล่อยให้มันไป ทิ้งสักพักหนึ่งนะคะ ทิ้งช่วงไปสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยลงใหม่นะคะ จะเป็นจังซั่นนี่บางที่ก็ได้เนาะพี่น้องเออเพราะว่าเลิกงามย่ำดีแต่ละเทียมันบ่คือกันเด้ ลงเลขนี่ เปิดตัวรอบแรกแต่ละครั้งนี่ถ้ามาไม่ถูกสรุปไม่ถูกวันนี่หวยบ่เข้าเลยเด้พี่น้องนะคะหวยจะไม่เข้าเลยนะคะ ถ้าลงถูกนะบอกโอ้ยเขามันซุมือเอารถเลขก็ได้เนาะค่ะ
แม่แม่บ้านเรามีอ้อยด้วยเหรอ
เพราะฉะนั้น มีซี่
อยากกินอ้อย
บอกพ่อไปตัดให้หนุนอ้อยอยู่หลังบ้าน ลูกไส้เดียวก็เที่ยวเอวนั่นเอวนี่ให้เขาก็เศร้า อืมค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับอ่า หวยเซียนศรีสะเกษกับบ่มีหยังมากมายเนาะหวยฮานอยก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะก็มาฝากทิ้งไว้กับอัน คำเว้าเอ่อ เป็นประชาสัมพันธ์ให้กับอาจารย์หนุ่มบางเขือเนาะเพิ่นอยากหาคนปัวโรคมะเร็งค่ะพี่น้องผู้ใดเป็นโรคมะเร็งก็ มา รักษานำเพิ่นเนี่ยนะคะเพิ่นปัวคนเศร้าหลายแล้วว่าซั่นหาอันโปรโมทอันโฆษณาให้แหน่ซอเขียวว่าซั่น อ่าผมปัวคนเศร้ามาหลายแล้วว่าซั่นถ้าไผอยากสนได้อยากสนใจก็อยากปัวจังซี่นะ ก็ติดต่อมาได้จังซี่นะซอเขียวก็ได้แต่บอกให้เนาะพี่น้องว่าถ้าผู้ใดสนใจหรือว่า อยากรู้เรื่องราวแท้ๆก็ต้องไปติดตาม อ่าเบอร์โทรอยู่ที่คลิปของหนุ่มบางเกลือนะคะสอเขียวลงเบอร์โทรให้อยู่นะคะ อ่าสำหรับโรคมะเร็งเนาะครอบครัวใดตระกูลใดก็ รู้สึกว่าจะมีอ่าเรื่องของโรคนี่หลายมากๆเลยนะคะพี่น้อง สอเขียวก็ บอกให้เพราะว่า มันเป็นเรื่องความเป็นความตายเนาะพี่น้องไม่มีใครอยากเจ็บอยากตายนะคะ อืม ความเจ็บป่วยนี่ มันแขนข้อคูบาดอย่างนี้พี่น้อง นะคะ ความเจ็บเป็นอุ่นแขนข้อตายทุกบาดยาง นะคะความตายหมู่นั่นล่ะ เพราะฉะนั้น เฮาก็ มีหม่องใด ที่รักษากันได้ก็อยากจะรักษาเนาะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะกลับมาคุยกันต่อเนาะเพราะว่า เอ่อ พักเบรกเนี่ยบางกีนั่นเวลาบ่ทันฮอดซอเขียวพักเบรกไปรับสายกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ มันเป็นเบอร์ใหม่เบอร์แปลกมากซอเขียวก็เลยรับเบิ่งก่อน นะคะ เพิ่นก็เป็นชีวิตที่ลำบากรันทดอยู่อยู่คนเดียวเนาะเป็นคนพิการด้วยนะคะโทรมาขอเลขค่ะ ขอหวยครูบาอาจารย์นะคะดีใจบ่ เนาะ เฮาเป็นเจ้าของช่องเฮามีอ่า เอฟ ซี โทรมาขอเลขกับครูบาอาจารย์เฮานี่ ดีใจนะเด้พี่น้อง ดีใจแทนครูบาอาจารย์แล้วก็ดีใจแทนเจ้าของนำที่ได้เป็นสะพานบุญได้มีโอกาสได้มาอยู่ณจุดนี้นะคะพี่น้องอีแม่เพิ่นก็ อยู่ผู้เดียวเนาะ พิการมาสั่นรถต่ำมาสั่นค่ะพี่น้องคะเว้าแต่เล็กตนเนาะ ค่ะเพิ่นอยู่อำเภอนายูงค่ะ นะคะ อยู่อำเภอนายูงนะคะยุ่งเจ้าของยังสินะพี่น้องยังเดินไม่ถนัดเนาะ เขาก็ว่าเรา คำว่ารถต่ำนี่มันก็เจ็บแล้วมันก็เศร้ายากอยู่ได้พี่น้อง มันเจ็บน้อยๆแต่มันเจ็บนานๆนะคะขาหักกระดูกแตกสิก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องนี่ล่ะซอเขียวถึงอยากให้พี่น้องขับรถขับล่าระมัดระวังเนี่ยเดินทางไกลจากกรุงเทพกรุงไทยมาพี่น้องเอ้ย ให้ระมัดระวังเด้อ กลับมาบ้านมาซองช่วงเทศกาลนี่ก็กินอยู่เฮียนสา อย่าขี่รถเลาะเถอะมันอันตรายนะคะช่วงสงกรานต์ซ้อก็จะไม่ไปไหนนะคะซ้อก็จะพูดเลขอยู่เงี้ยกับพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็ไปเล่นน้ำหน้าบ้านเท่านั้นแหละพยอยากมาเล่นน้ำกับมานะคะไต่หุ่มขามหน้าบ้านเรื่อยนะคะเปิดเพลงเล่นอยู่หันละผู้ใดอยากมากับมาเนาะค่ะ เราจะอยู่กันแบบสันพี่น้องอยู่กันแบบมิตรไมตรีค่ะพี่น้องใครเดินทางผ่านบ้านคำชะโนดแวะบ้านซ้อเขียวได้นะคะพี่น้องมาเล่นมาทักทายกันกับซ้อเขียวได้ค่ะเรียนเชิญนะคะยินดีต้อนรับค่ะพี่น้อง มาเล่นน้ำสงกรานต์กันอยู่บ้านซ้อเขียวจักวางเราค่อยเมื่อก็ได้กินข้าวกินน้ำซุ่มกันค่อยเมื่อก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ไก่อยู่ไก่ทั้งได้กระซังถ้าเดินทางมาคำชะโนดนะคะเส้นอุดรนะคะซุ้มเสาตรงไปบ้านดุงโซ่พิสัยผ่านบ้านซ้อเขียวนะคะไปเที่ยวคำชะโนดจังได้กับพ่อบ้านซ้อเขียวถ้าสังเกตนะคะ อยู่ บ้านแพงสีค่ะพี่น้องนะคะมาเที่ยวสงกรานต์ได้นะคะเห็นซ้อเขียวเหรียญอยู่หนทางกระจอดกระแวะกระทักทายมาท่าแป้งก็ได้พี่น้องนะคะมาเหรียญน้ำหดน้ำกันทักทายกันถามเอาตัวเลขตัวดีกันก็ได้หลายอย่างถ้าคนเรามาเจอกันมันมีหลายอย่างที่ต้องคุยกันเป็นบ่พี่น้อง คำว่าดีใจแอดมินเห็น เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นแอดมินมันดีใจแต่ดีเนาะพี่น้องเที่ยหนึ่งซ้อเขียวก็ไปถ่ายคลิปอยู่อันพุ่มดงน้องตัน ก็ไปพวกพี่น้อง เอฟ ซี ซ้อเขียวก็เว้าไปเว้าไปพอมาฮอดซื้อหน้าเพิ่นเพิ่นก็เลยสวัสดีค่ะว่าซั่น อันเห็นตัวจริงแล้วบัดนี้ว่าซั่นเห็นแต่อยู่ในช่องว่าซั่นเห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> นะคะเห็นแต่อยู่ในช่องว่าซั่นอ้าว ก็เลยทักทายกันเนาะถามข่าวถามข่าวอยู่ไสเพิ่นซั่นดอก เนาะ อ่าก็ว่าถือเลขน้ำซ้อเขียวดูอยู่ค่ะพี่น้องก็เลยได้จำกันก็เดินมาแต่ไกลอยู่เดินทางเพิ่นก็ได้เนาะเดินทางมาแต่ไกลค่ะมาเป็นคันรถพุ่นละ มาหลายๆคนเนาะ ค่ะเดี๋ยวอ่าคลิปขาย บ้านขายที่ดินที่ไม่ไม่ซักปลูกความอยู่พื้นที่ยี่สิบเอ็ดไร่นะคะ อ่า ราคา เพิ่นว่าเก้าล้านเด้พี่น้องนะคะใครสนใจทักมาได้ค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าเดี๋ยวซ้อเขียวจะไปลงเลขไทยเอาบรรยากาศในวิวนั่นให้เบิงซ้อเขียวสิเว้าเลขไทยอยู่ให้พี่น้องไปเบิงเลยนะคะ ว่ามันสิเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวซ้อเขียวจะลงเลขของ สายลับนะคะลงเลขสายลับให้แล้วก็จะไปเบิ่งวิวบรรยากาศ ที่ห้างตรงนั้นนำเพราะว่าคลิปเสียงเพิ่นเว้ามาอัดมาถ่ายวิดีโอมาให้ซ้อเขียวเบิ่งแล้วก็ซ้อเขียวจะลงต่อให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นยังไงสถานการณ์นะคะในคลิปนั้นเป็นยังไงนะคะแต่ตอนนี้เข้าไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยอาจารย์เซียนศรีสะเกษงวดวันที่สามเมษายนหกเจ็ดกันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะกสรุปตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยของเซียนศรีสะเกษนะคะ งวดวันที่สามเมษายนหกเจ็ดนะคะ หวยฮานอย วิ่งรูดสองกับห้าบนล่างนะคะ พี่น้องซ้อเขียวลืมเขียนบนล่างให้ บนล่างนะคะ อืม บนล่างนะคะ อ่า บนล่างนะคะ จับคู่ให้สามตัวมีศูนย์ห้าสองศูนย์ห้าสี่นะคะ สองตัวห้าสองห้าสามห้าสี่ สองศูนย์สองเก้าสองหนึ่งเบิ้ลห้าห้าปังปังตลอดนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะ พี่น้องสอบเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ วิ่งรูดสองกับห้านะคะ บนล่างค่ะ อ่า แล้วก็ จับคู่สามตัวให้นะคะ จับคู่สามตัวให้มีศูนย์ห้าสองศูนย์ห้าสี่ศูนย์ห้าสองศูนย์ห้าสี่นะคะ ส่วนสองตัวก็ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าอ่าสองศูนย์ สองเก้า สองหนึ่ง ปัง เบิ้ลเบิ้ลห้าห้าค่ะพี่น้อง อืม ตาซองมึงหมองนึงเว้าหมองนึงเนาะพี่น้องเอา นี่ละ ตัวเลขแนวทางเนาะตัวเด่นของอาจารย์เพิ่นก็หาสองหาสี่สองเก้าสองหนึ่งหาหาค่ะ พี่น้องคะของอาจารย์ เซียนศรีสะเกษนะคะ พี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะ ค่ะโชคดีมีชัยมีความสุขสนุกสนานในชีวิตประจำวันค่ะ พี่น้อง ทำตัวให้มีประโยชน์นะคะ แต่ละวี่แต่ละวันทำตัวเองให้มีค่าในสังคมค่ะ พี่น้องเอาโชคดีมีชัยขอขอบคุญขอบคุณกับพี่น้องสุขุสุขคนอำลาพระจากเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ